RMUT TALK
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่รายการ RMUT Talk ค่ะ พบกันนะคะในทุกๆวันจันทร์และวันอังคารนะคะในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณ เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า Innovation for Life รายการเพื่อชีวิต ควบคุมและผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ อาทิตยาปกทานังรับหน้าที่ดำเนินรายการ ซึ่งวันนี้นะคะเรื่องราวข่าวสารของเราที่จะมาพูดคุยกันเข้ากับสภาพอากาศในตอนนี้มากๆเลย นั่นคืออากาศที่ร้อนอบอ้าวขนาดนี้นะคะ วันนี้ก็มีคำแนะนำที่เกี่ยวกับการเลือกนะคะ การรับประทาน การใช้สมุนไพร พืชผักนะคะ ที่มีฤทธิ์เย็น แล้วก็รวมไปถึงนะคะ การใช้ชีวิตประจำวันที่เรารับประทานอาหารต่างๆเนี่ย มันจะมีผลกระทบอะไรกันบ้างนะคะ วันนี้ได้รับเกียรติพูดคุยในสายกับเรานะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์แผนไทยประยุกต์แสงนภาทองสาค่ะ หัวหน้าสาขาวิชาการแพทย์บูรณาการ คณะการแพทย์บูรณาการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้มีโอกาสมาคุยกันในช่วงของหน้าร้อนแบบนี้แน่นอนนะคะ ก็หลายๆคนเองอาจจะมีเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะอาจารย์ แล้วก็เรื่องของการกินอาหาร หรือว่าแม้แต่เรื่องของการใช้สมุนไพรต่างๆ ที่เป็นตัวช่วยในช่วงของหน้าร้อน เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยนะคะ ถือโอกาสในการที่จะชวนอาจารย์มาพูดคุยกันในรายการนะคะ อาจารย์คะเริ่มต้นกันก่อน วันนี้กับเรื่องของอากาศณตอนนี้ค่ะ อากาศที่ร้อนอบอ้าวอย่างนี้ เราต้องเรียนถามอาจารย์ว่าความร้อนเนี่ยนะคะ มันมีผลกระทบกับร่างกายของเรายังไงบ้างอะค่ะ
ค่ะ แน่นอนค่ะ อากาศภายนอกร้อนนะคะ ก็มีผลต่อกระทบของร่างกายเราที่แน่นอนอยู่แล้วนะคะ ร่างกายเราก็จะต้องมีการปรับอุณหภูมินะคะ ให้เป็นไปตามสภาพแวดล้อม เพราะฉะนั้นอุณหภูมิในร่างกายของเราเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นหรือสูงขึ้นตามอุณหภูมิ เอ่อ ภายนอกอะนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายเราต้องมีการปรับตัวนะคะ เพิ่มอุณหภูมิขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็เกิดความร้อนเกิดขึ้นในร่างกายเหมือนกัน ให้มันพอๆกับ อ่า สภาพแวดล้อมภายนอกอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อาจารย์คะ สิ่งที่เราจะเห็นได้อย่างเช่น บางท่านบอกว่า เอ๊ะ อย่างหน้าร้อนเนี่ย บางคนบอกว่า โอ้ย เอ่อ รู้สึกเหมือนกับว่าเวียนหัวตลอดเลย หรือบางคนบอกว่ารู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมผิวพรรณเราไม่ค่อยจะดีเลย คือความร้อนนี่มันมีผลกับ กับในเรื่องของการแสดง การแสดงอาการต่างๆในร่างกายเนี่ยยังไงบ้างอะคะอาจารย์
ก็แน่นอนความร้อนค่ะ มันจะทำให้ร่างกายสูญเสียน้ำนะคะแน่นอนอยู่แล้วสูญเสียน้ำไปก็จะทำให้ผิวดูแห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
หรือว่าผิวไม่ชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ แล้วก็เกิดความผิดปกติต่างๆนะคะ ถ้าในร่างกายของ ถ้าเป็นทางการแพทย์แผนไทยของเรา เรามองว่าเป็นธาตุไฟกำเริบ หรือว่าปิตตะที่มันกำเริบ ความร้อนเนี่ยที่มันเพิ่มขึ้นในร่างกายเนี่ย มันก็จะส่งผลต่อระบบต่างๆในร่างกายเราอะค่ะ ทำให้ความผิดปกติต่างๆนะคะ
ค่ะ
ตามระบบต่างๆ เช่นผิวหนังก็แห้งอย่างเงี้ยค่ะ เกิดการตกกระตกฝ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เกิดขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วอย่าง อ่า คำว่าธาตุไฟกำเริบค่ะอาจารย์ อยากให้อาจารย์ขยายความสักหน่อย มันมีต้องเรียกว่าข้อเสียกับร่างกายกับคนเราเนี่ยยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ค่ะ ปกติเนี่ยทางแพทย์แผนไทยเราจะมีธาตุนะ จะมองเรื่องธาตุนะคะ ในร่างกายเรามีธาตุดิน
ค่ะ
ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าธาตุไฟเนี่ยพูดถึงธาตุไฟเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องความร้อนค่ะ เป็นความร้อนที่เกิดขึ้นนะคะ ในร่างกาย คำว่าไฟกำเริบก็คือธาตุไฟเนี่ยมันสูงขึ้น หรือว่ามันทำงานมากขึ้น ก็เลยทำให้ เอ่อ เกิดความผิดปกติต่างๆในร่างกายเช่นอุณหภูมิในร่างกายสูง
ค่ะ ค่ะ
เกิดไข้อย่างเงี้ยค่ะ นะหรือว่าเกิดอาการอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับความร้อน
อืม
ปากแห้ง คอแห้ง เป็นแผลร้อนในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าผิวแห้งพวกเนี้ยค่ะ
อืม ค่ะ แล้วมันจะมีผลแบบว่าใน ในโรคอื่นๆ อย่างเช่นมีความสัมพันธ์กับโรค คนที่เป็นโรค เป็นกลุ่มเสี่ยงอย่างเงี้ย มี มีความสัมพันธ์กันไหมคะอาจารย์
อ๋อ ก็น่าจะเป็น ถ้า ถ้าเป็นกลุ่มเสี่ยงก็จะน่าจะเป็นกลุ่มโรคที่เป็นพวก เช่นความดันโลหิตสูงอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ถ้าแบบ เอ่อ เจอความร้อนเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ร่างกายจะปรับตัวทำให้ เอ่อ ความดันโลหิตเนี่ยสูงขึ้นได้อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยก็จะต้องระวังนะคะ ในผู้ป่วยที่ความดันโลหิตสูง ระวังในผู้ป่วยที่มีโรคที่เกี่ยวข้องกับพวก เอ่อ ลิ่มเลือดอุดตัน หรือว่าพวกสโตรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาที่ความร้อนมันเพิ่มขึ้นนะคะ มันอาจจะทำให้ เอ่อ โรคเนี่ยกำเริบได้ค่ะ
ค่ะ อาจารย์คะ อย่างถ้าเกิดว่าในอากาศร้อนแบบนี้นะคะ ในความรู้ทางด้านของแพทย์แผนไทยประยุกต์เองอะนะคะ เราต้องเรียกว่าอยากให้อาจารย์ได้แนะนำคุณผู้ฟังว่าในช่วงหน้าร้อนเนี่ยเราควรจะต้องรับมือยังไงบ้างอะค่ะ เป็นวิธีการในการใช้ชีวิตที่ค่อนข้างเรียบง่ายหรือว่าเป็นเคล็ดลับง่ายๆก็ได้ค่ะอาจารย์คะ
ค่ะ ถ้าในการแพทย์แผนไทยเราก็คือเน้นไปที่เรื่องของการรับประทานอาหารค่ะ คือเราต้องรับประทานอาหารอยู่แล้วใช่ไหมคะ อันนี้นอกเหนือจากที่เราดูแลตัวเองอย่างอื่นนะคะ
ค่ะ
ก็จะดูแลเรื่องของการรับประทานอาหารค่ะ คือทางการแพทย์แผนไทยเราจะใช้เรื่องของรสยานะคะ หรือว่ารสของสมุนไพร หรือว่ารสของอาหารเนี่ยมาใช้ในการ เอ่อ บรรเทา หรือว่ามาใช้ในเรื่องของการบำบัดรักษาเบื้องต้นได้อะค่ะ อย่างการแพทย์แผนไทยเงี้ย ถ้ามันมีความร้อนเกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เราก็
ค่ะ
ใช้เรื่องของรสยาที่เกี่ยวข้องในการลดไฟในร่างกาย ลดปิตตะในร่างกายอย่างเงี้ยค่ะ เข้ามาช่วย ก็อย่างเช่นถ้าร่างกายมันร้อนขึ้น เราก็ต้องกินอาหารที่มันมีรสเย็นหรือขมหรือจืดอย่างเงี้ยค่ะ คือรสขมเย็นจืดเนี่ย สามรสเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการลดไฟได้อะค่ะ ลดไฟในร่างกายได้ให้มันลด เอ่อ ลดลงมาอย่างเงี้ยค่ะทำให้
ค่ะ
เอ่อ ร่างกายเราระบบการทำงานต่างๆของร่างกายเราเนี่ยเป็นปกติมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ถ้าจะให้สมมุติเมนูนะคะอาจารย์ ณ ปัจจุบันเนี้ยเมนูที่ ที่เรียกว่า อ่า เราสามารถที่จะรับประทานในช่วงของอากาศที่ร้อนแบบนี้ได้อะค่ะ มีเมนูประมาณสักยังไงบ้างอะคะ
ถ้าเป็นเมนูแนะนำเลยค่ะ น่าจะเป็น เอาเป็นน้ำแล้วกันนะคะ น้ำสมุนไพรแล้วกัน
ค่ะ
น้ำใบเตยหาง่ายสุดค่ะ หาง่ายสุดแล้วก็มีทั้งความเย็น มีทั้งความหอมอย่างเงี้ยค่ะ รับประทานได้ทุกเพศทุกวัยด้วยค่ะ ก็จะเป็นเช่นน้ำใบเตยค่ะ น้ำใบเตยเนาะ
ค่ะ
จะได้ทานได้ทุกเพศทุกวัย ทานแทนน้ำเลยก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีรสหอมเย็นค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มี มีฤทธิ์เย็นทานเข้าไปร่างกายก็จะลดความร้อนลง แล้วก็ในผู้สูงอายุก็ทานได้ ในเด็กก็ทานได้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยทราบว่าในเรื่องของการรับประทานอาหารณปัจจุบันเองเนี่ยในบางเมนูของไทยอะนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเมนู ที่ค่อนข้างจะมีการใส่เครื่องเทศกันค่อนข้างเยอะค่ะ อาจารย์คะเมนูอะไรบ้างที่ที่หลายท่านอาจจะนึกไม่ถึงแต่ว่ามันเป็นเมนูที่เรียกว่ามีความเผ็ดร้อนแล้วก็ไม่ค่อยเข้ากับในช่วงของอากาศร้อนแบบนี้อะค่ะ
โอ้เมนูแซ่บๆทั้งหลายเลยค่ะ <chuckles> เช่นพวกต้มยำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ที่เขาใส่ข่าตะไคร้ขิงเอ้ยใส่ข่าตะไคร้อะไรพวกเนี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งมันมีมันมีเอ่อมันมีเขาเรียกว่าฤทธิ์ร้อนนะคะ หรือว่าเมนูต่างๆที่ประกอบด้วยพวกพวกผัดกะเพราอ่าพวกกะเพราเนาะกะเพราก็ยังพวกกะเพราตะไคร้อะไรเงี้ยไม่เท่าไหร่แต่ว่าถ้าเป็นเมนูที่แบบยิ่งพวกพริกไทยเลยอะไรเงี้ยค่ะ ใส่พริกไทยเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะ ผัดฉ่าอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ที่ใส่พริกไทยเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่ใช่ว่าทานไม่ได้นะคะ แต่ว่าถ้าทานในช่วงเวลาที่มันอากาศร้อนจัดๆอะไรเงี้ยค่ะ มันจะไปกระตุ้นให้ให้ร่างกายเราร้อนมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นแบบก็ยังทานได้ หมายถึงว่ายังทานอาหารประเภทนี้ได้ แต่ว่าในไม่ควรทานในช่วงเวลาที่มันอากาศร้อนจัดอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะเพราะอย่างงั้นแล้วก็แสดงว่ามันจะต้องมีส่วนผสมที่ที่เราจะต้องดูเป็นหลักอย่างเช่นเรื่องของผักต่างๆใช่ไหมคะอาจารย์มีผักชนิดไหนบ้างคะที่ที่เรียกว่าถ้าหลีกเลี่ยงได้ในช่วงเนี้ยอาจจะต้องหลีกเลี่ยงไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
ก็น่าจะเป็นที่ร้อนๆเยอะๆค่ะ เช่นพริกไทยอย่างเงี้ยค่ะกระชาย
อืม ค่ะ
ค่ะ ข่าขิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่มันที่มันที่มันร้อนๆหน่อยอะค่ะ
ค่ะ
อย่างน้ำขิงอย่างเงี้ยทานหน้าร้อนอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ไม่เหมาะสมอะค่ะ
อืมค่ะแล้วอย่างอ่าผักที่เราแนะนำว่าในช่วงนี้อะค่ะถ้ากินแล้วจะมีรสที่ค่อนข้างเย็นค่ะอาจารย์จะมีผักประเภทไหนบ้างอะคะ
ถ้าเป็นผักล่ะคะ ก็จะเป็นพวกผักบุ้งตำลึงกระเฉดพวกเนี้ยค่ะ
อืม
สายบัวอ่าอย่างเงี้ยค่ะ รับประทานได้ค่ะ หรือว่าเป็นผักที่มีรสขมก็ได้ รสขมเนี่ยเขาจะมีฤทธิ์เย็น เช่นพวกมะระ สะเดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มะเขือ มะเขือยาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะจะมีรสขมค่ะ ที่จะช่วยช่วยลดมีฤทธิ์เย็นน่ะนะคะ ช่วยลดความร้อนในร่างกายได้ค่ะ
ค่ะแล้วอย่างบางบางชิ้นอย่างอย่างเช่นบางท่านบอกว่าสมุนไพรณปัจจุบันนะคะอาจารย์ก็จะมีที่เขาพูดกันก็คืออย่างเช่นพวกฟ้าทะลายโจรหรือว่าในในพวกของบอระเพ็ดที่อาจารย์บอกว่ามีรสขมอันเนี้ยมันสามารถที่จะช่วยในเรื่องของการลดความร้อนได้ไหมคะ
ค่ะ ช่วยช่วยได้ค่ะ แต่ว่าอันนี้จะเหมาะกับคนที่ป่วยแล้ว เช่น
อืมค่ะ
โดนความร้อนเยอะๆแล้วมีไข้อย่างเงี้ยค่ะ โดนความร้อนแล้วมีไข้แล้วป่วยแล้วเริ่มอุณหภูมิในร่างกายสูงเกินปกติแล้วเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เริ่มมีไข้อ่าเนี้ยกินฟ้าทะลายโจรกินบอระเพ็ดพวกนี้ได้ค่ะ แต่ต้องดูบริบทอื่นๆด้วยนะว่าว่าแบบมีคนมีโรคประจำตัวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีอาการแทรกซ้อนอื่นๆไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าความร้อนสูงอย่างเดียวเอ่อเหมือนเหมือนเหมือนเจออากาศร้อนแล้วเป็นไข้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอุณหภูมิสูงอย่างเดียวไม่มีโรคประจำตัวแล้วไม่มีอาการแทรกซ้อนอื่นๆอะไรเงี้ยก็สามารถทานที่เป็นยาได้เลย
ค่ะ
ยาสมุนไพรได้เลย เช่นฟ้าทะลายโจร บอระเพ็ดอะไรพวกเนี้ยค่ะ บัวบกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้เลยค่ะ
ค่ะอาจารย์คะอย่างปัจจุบันนี้จะเห็นว่าเรามีเขามีการเรื่องของการแบบว่า โฆษณานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการใช้สมุนไพรช่วยในการแก้โรคนู่นนี่นั่น และก็เชื่อว่าในหน้าร้อนนี้เนี่ยก็มีเรื่องของการกินนู่นกินนี่ที่จะช่วยแก้ปัญหาเกี่ยวกับความร้อนได้
อืม
อันนี้ในความคิดเห็นของอาจารย์เนี่ยมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
อืม ก็สื่อหลาย ๆ สื่อก็ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์เนาะ ให้ข้อมูลที่ เอ่อ ตรงนะคะ หรือว่ามีงานวิจัยรองรับ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องของการ เอ่อ เสพสื่อก็ควรจะเป็นสื่อที่เชื่อถือได้อะค่ะ
ค่ะ
เช่น เป็นเว็บไซต์ของโรงพยาบาล เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เชื่อถือได้ ก็ แต่ว่าถ้าเป็นเว็บไซต์ของที่เขาโฆษณาอวดอ้างสินค้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะเกินจริงนิดหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แนะนำว่าเวลาจะ จะมีโฆษณาที่เราจะเชื่อถือไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ควรจะดู ดูว่ามาจากข้อมูลมาจากหน่วยงานไหนค่ะ มาจากหน่วยงานที่เราเชื่อถือได้ไหม พวกเนี้ยค่ะ หรือว่าถ้าอยู่ใกล้บ้าน อะ มีแพทย์แผนไทยประยุกต์ หรือแพทย์แผนไทยเนี่ยอยู่ รพสต. หรือว่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล อย่างเงี้ยค่ะ ทุกตำบลอยู่แล้ว ถ้าเราอยากจะรู้เรื่องสรรพคุณสมุนไพร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถเข้าไปถามแพทย์แผนไทยหรือแผนไทยประยุกต์ที่อยู่ใน รพสต. หรืออนามัยใกล้บ้านได้เลยค่ะ ถ้าเป็นชาวบ้านทั่วไปนะคะ ที่อยู่ใกล้อนามัยหรือ รพสต. เข้าไปถามได้เลยค่ะ ก็จะได้ข้อมูลที่ ที่เขาเรียกว่าเชื่อถือได้มากกว่าค่ะ หรือว่าถ้าจะเป็นสื่อทาง เฟซบุ๊ก เดี๋ยวนี้ เฟซบุ๊ก ไลน์ อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีเยอะเนาะ
ค่ะ
ก็จะดูจากแหล่งที่มาของข้อมูลค่ะว่าน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนอะค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าหากว่าในความคิดเห็นของอาจารย์เอง ถ้าคุณผู้ฟังหลายท่านฟังอยู่แล้วบอกว่าเราอยากจะมีตัวช่วยที่จะเป็นเรื่องของการใช้สมุนไพร หรือว่าปลูกในบ้านก็ได้ หรือว่าหาทานได้ง่ายอะนะคะ อย่างในหน้าร้อนนี้เนี่ย ถ้าจะใช้สมุนไพรในการที่จะบรรเทาอาการเกี่ยวกับหน้าร้อนเองเนี่ย มีคำแนะนำยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
คำแนะนำหมายถึงว่า หมายถึงว่าคำแนะนำการปลูกหรือว่ายังไงคะ
เอ่อ คำแนะนำในการใช้ก็ได้ค่ะอาจารย์
อ๋อ
ค่ะ
ก็ ก็ ก็ใช้ในรูปแบบของการกินเป็นอาหารค่ะ ใช้สมุนไพรเป็นอาหารเนี่ยแหละค่ะ ง่ายสุดเนาะ เอามาปรุงเป็นอาหารค่ะ เช่นผักบุ้งอะไรอย่างเงี้ย ก็เอามาเป็น เอ่อ ผัดผักบุ้งก็ได้ หรือว่า เอ่อ แกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้หมด พวกตำลึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถที่จะเอามาปรุงเป็นอาหาร กิน กินอาหารให้เป็นยาดีกว่านะคะ ก็คือเอามาทำเป็นอาหาร เราสามารถทานได้ตลอด แล้วก็ทานได้ไม่จำกัดนะคะ ตามความต้องการของแต่ละบุคคลอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าทานเป็นยาเป็นพวกสารสกัดหรืออะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะ มันก็มีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะ ต้องดูโรคประจำตัว ดูนี่ ดูนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ข้อแม้ของแต่ละบุคคลอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าแนะนำก็คือทานให้เป็นอาหาร ทานเป็นเครื่องดื่มดีกว่าค่ะ
ค่ะ
เป็นเครื่องดื่มสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็อย่างที่เราคุยกับอาจารย์นะคะ ก็คือง่ายๆเลยนะคะ การทานต้องอาจจะต้องหลีกเลี่ยงอาหารเผ็ดร้อนไปหน่อยนะคะ อาจารย์ในช่วงที่ต้องเรียกเป็นเมนูเครื่องเทศของไทยที่ค่อนข้างจะเยอะนะ อย่างกระเพราหรือว่าขิงข่าตะไคร้ก็อาจจะลดลง แล้วก็อย่างที่อาจารย์แนะนำก็คือ อ่า ทานในเมนูที่มีความ อ่า เป็น เป็นต้มนะคะ หรือว่ามีผัก อ่า จำพวกของ อ่า ผักบุ้งตำลึงกระเฉดสายบัวอย่างนี้นะคะ มาเป็นองค์ประกอบก็ได้นะคะ และในส่วนผลไม้ล่ะคะอาจารย์ผลไม้เชื่อว่าในช่วงของหน้าร้อนก็จะมีสมุน อ่า จะมีผลไม้หน้าร้อนเนี่ยออกมาเยอะเหมือนกัน แล้วก็
ค่ะ
เราสามารถที่จะเลือกในการรับประทานผลไม้เข้ากับหน้าร้อนยังไงได้บ้างอะค่ะ
ค่ะ ผลไม้ก็ เลือกผลไม้ที่ที่มีฤทธิ์เย็นอะนะคะ เช่นพวกแตงโมแอปเปิ้ลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
หรือว่าพุทรามันแก้วอะไรพวกเนี้ยค่ะ ก็คืออันไหนที่มีทานเข้าไปแล้วรู้สึกว่ามันเย็นอย่างเงี้ยค่ะ สามารถทานได้เนาะแต่ว่าผลไม้อื่นก็ทานได้นะคะ เพราะว่าเอ่อแต่แต่แต่ต้องดูโรคประจำตัวตัวเองด้วยนะ ผลไม้มันจะมีข้อจำกัดคือผลไม้มันจะมีรสหวานไงคะ
อืม ค่ะ
มันจะมีรสหวานร่วมร่วมด้วยอะไรเงี้ย คนที่น้ำตาลในเลือดสูง หรือว่าคนที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานอะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องต้องระวังนิดนึง ก็เลือกผลไม้ที่มีน้ำตาลน้อยนะคะ เช่นพวกแตงโมอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าฝรั่งแอปเปิลเขียวอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ ก็จะมีน้ำตาลน้อยก็สามารถรับประทานได้ ส่วนผลไม้อื่นๆก็รับประทานได้นะคะ แต่ว่าต้องดูโรคประจำตัวตัวเอง ถ้าใครไม่ได้เป็นเบาหวานอะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถรับประทานได้ตามปกติค่ะ
ค่ะ แล้วอย่างหนึ่งผลไม้ที่ต้องเรียกว่าเป็นราชาผลไม้ค่ะอาจารย์ แล้วก็นี่เป็นหน้าผลไม้แน่นอน ทุเรียนค่ะอาจารย์คะ
อืม
สามารถที่จะเลือกทานได้ไหมคะ
ค่ะ
และถ้าเกิดว่าบางคนบอกว่าชอบทุเรียนมาก อยากทาน มันจะต้องทานคู่กันยังไงบ้างคะอาจารย์
อย่างที่บอกค่ะทุเรียนเอ่อผลไม้อะมันจะมีน้ำตาลสูงใช่ไหมทุเรียนก็เป็นหนึ่งในผลไม้ที่มีน้ำตาลสูง
ค่ะ
ถ้าคนทั่วถ้าคนเอ่อที่ไม่เป็นโรคเบาหวานอะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถทานได้ค่ะ แต่ว่าอย่างทุเรียนเนี่ยอย่างที่บอกทานเข้าไปแล้วจะรู้สึกสุขรู้สึกว่าแบบทานเข้าไปเยอะๆแล้วจะรู้สึกร้อนใช่ไหมคะ
ค่ะ
รู้สึกร้อนคือในตัวทุเรียนเนี่ยด้วยด้วยน้ำตาลที่มันสูงนั่นนะคะที่มันไปกระตุ้นทำให้เมตาบอลิซึมของร่างกายมันสูงขึ้นทำให้ร่างกายเรามันรู้สึกร้อนขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาทานก็น่าทานทุเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะต้องทานพวกผักหรือผลไม้ที่มีฤทธิ์เย็นตามไปอะค่ะ
อืม ค่ะ
เช่นแตงโมมังคุดเงาะอะไรพวกนี้แหละค่ะ ที่เขาให้ทานร่วมกัน ที่เขาให้ทานคู่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แต่ว่าถ้าวัด
แต่ว่าต้องระวังในผู้ป่วยเบาหวานนั่นแหละ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ถ้าวัดในเรื่องความหวานเนี่ย ทุเรียนก็มีความหวานนะคะ แตงโม มังคุดก็มีความหวานเหมือนกันใช่ไหมคะ ถ้าอย่างงี้ผู้ป่วยเบาหวานต้องเลี่ยงใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ อ๋อความหวานเนี่ยดัชนีน้ำตาลของผลไม้แต่ละชนิดเนี่ยจะไม่เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
อย่างแตงโมอย่างเงี้ยเรามองว่ามันหวานนะเวลากินเข้าไปแล้วมันสดชื่นมันหวานจังเลยแต่ดัชนีน้ำตาลมันอะต่ำต่ำมากเลยค่ะ
อืม
ต่ำต่ำกว่าทุเรียนหลายเท่าเลยเอาง่ายๆค่ะ
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะแอปเปิลเขียวอย่างเงี้ยดัชนีน้ำตาลต่ำๆอย่างเงี้ยค่ะฝรั่งอย่างเงี้ยไม่ได้สูงมากแต่ที่สูงๆมากๆก็จะเป็นทุเรียนพวกเนี้ยค่ะที่จะสูงค่ะ
อืม ค่ะ เราฟังดูแล้วเนี่ย เชื่อว่าในเรื่องของความหวานเองเนี่ย มันมี มันมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของความร้อนด้วยไหมคะอาจารย์
เกี่ยวค่ะ เกี่ยวข้องค่ะ ถ้าทางการแพทย์แผนไทย ถ้าเราทานรสหวานเข้าไป มันจะไปกระตุ้นความร้อนในร่างกาย ให้ร่างกายเนี่ย เอ่อ สร้างความร้อน
ค่ะ
หมายหมายถึงว่าร่างกายก็จะมีเมตาบอลิซึมในการ
อืม
เอ่อ ทำในการปฏิกิริยาของร่างกายนะคะ แล้วก็จะทำให้ความร้อนเนี่ยเกิดขึ้นในร่างกาย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้สูงขึ้นแบบจนไข้ขึ้นอะไรอย่างนี้ขนาดนั้นนะคะ คือสูงขึ้นนี่ก็คือสูงขึ้น เอ่อ สูงขึ้นในระดับที่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาการเลือกรับประทานอาหารในช่วงหน้าร้อนเนี่ย
ค่ะ
รับประทานผลไม้ในช่วงหน้าร้อนก็คือควรเลือกผลไม้ที่ให้ความเย็น แต่ว่าค่าดัชนีน้ำตาลต่ำๆก็ก็จะดีที่สุดอะค่ะ ก็จะดีมากเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ และอย่างในเมนูของ ของน้ำหวานล่ะคะ เชื่อว่าหลายๆคนชอบทานน้ำหวานทั้งเรื่องของชาเย็นนะคะ กาแฟเย็นนะคะ หรือว่าในเมนูชานมต่างๆค่ะ อันนี้มันมีผลอย่างในหน้าร้อนเนี่ย ถ้าเกิดว่าทานมากเนี่ยมีผลไหมคะอาจารย์
ถ้าในเรื่องของความเย็นทานได้ค่ะ อย่างที่บอกแหละ แล้วแต่ คือแต่ละคนเขาจะมีข้อแม้หรือว่าข้อห้ามของแต่ละคนอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ด้วยโรคประจำตัวหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือสามารถทานได้ เพราะว่าหรือทานน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆยังได้เลยค่ะ น้ำเย็นอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าร่างกายเราต้องการ ต้องการ พอมันร้อนเราก็ต้องการให้ร่างกายมันเย็นขึ้นเนาะ เราก็อาจจะต้องการ ต้องการทานน้ำหรือว่าทานน้ำแข็งหรือว่าทานน้ำเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นพวกชาเย็นหรือว่านมเย็นเลยอะไรอย่างเงี้ยถามว่าได้ไหมก็ได้นะคะ ถ้าคนไม่มีโรคประจำตัวค่ะ ก็ถ้าไม่ได้เป็นเบาหวานหรืออะไรเงี้ย
ค่ะ
ไม่ได้เป็นความดันโลหิตสูง ไม่ได้เป็นไขมัน เพราะว่าพวกชาเย็นนมเย็นอะไรเงี้ย มันจะตามมาด้วยพวกที่เป็นไขมันใช่ไหมคะ เพราะเรา พอเขาใส่พวกครีมเทียม
ค่ะ
ใส่พวกที่เป็นไขมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้แค่ความเย็น แล้วก็ไม่ได้แค่น้ำตาล เราจะได้ไขมันเข้ามาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นพวกเมนูชาเย็น ชา ชานมเย็นเนาะ ชานมอะไรพวกเนี้ยค่ะ หรือว่ากาแฟเองก็แล้วแต่อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะใส่พวกที่เป็นครีมเทียม คอฟฟี่เมท อะไรพวกเนี้ยค่ะ เข้าไป เราก็จะได้ทั้งไขมัน ก็ระวังในผู้ป่วยที่เป็นพวกไขมันในเลือดสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วย
อืม อืม นะคะ
ค่ะ
ก็เรียกว่าอาจารย์บอกว่ายังทานได้ แต่ว่าต้องดูแต่ละคนด้วยนะคะ อาจารย์ว่าแต่ละคนมีข้อห้ามยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ
แล้วก็เรื่องของความเสี่ยงกลุ่มเสี่ยงอายุด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ อาจารย์คะ อยากให้อาจารย์ได้แนะนำคุณผู้ฟังในภาพรวมกันสักหน่อย เอาเป็นว่าทั้งในกลุ่มของแยกกลุ่มก็ได้นะคะ ในอย่างบุคคลทั่วไปนะคะ จะต้องมีเรื่องของการดูแลสุขภาพยังไงบ้างนะคะ ในพื้นฐานในในด้านของการแพทย์แผนไทยนะคะ แล้วก็ทั้งผู้สูงอายุเอง หรือว่าในกลุ่มของเด็กค่ะอาจารย์
ค่ะ ใน ใน ในเรื่องของการดูแลตัวเองก่อนเนาะ ทั่วๆไปนะคะ เรื่องของการดูแลทั่วๆไปก็คือช่วงที่อากาศร้อนอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องหลีกเลี่ยงเนาะ
ค่ะ
หลีกเลี่ยงการไปอยู่กลางแดดจัดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือบริเวณที่มันร้อนจัดหรือมันอบอ้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะควรจะอยู่ในบริเวณที่
ค่ะ
เอ่อ อากาศถ่ายเทนะคะ อากาศถ่ายเทสะดวก แล้วก็ความร้อนอาจจะ คือที่ที่มีความร้อนน้อยลงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือบางที่อาจจะ อาจจะไม่ได้มีห้องแอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าให้อยู่ในที่ที่มันอากาศถ่ายเทได้อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะลดโอกาสการเกิด ฮีทสโตรกได้นะคะ แล้วก็การสวมใส่เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะไม่สวมใส่เสื้อผ้าที่มันหนาเกินไป เพราะมัน มันอบอะเนาะ มันจะทำให้ร่างกายเนี่ยยิ่งร้อนง่ายเข้าไปใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ก็ใส่สวมผ้าที่ สวมใส่เสื้อผ้าที่มันสบายๆนะคะ แล้วก็ส่วนการรับประทานอาหารนะคะ ถ้าในผู้สูงอายุนะคะ ก็ควรจะเป็นอาหารที่ ที่มีรส เอ่อ ที่มันช่วยลดความร้อนได้อะค่ะ คือผู้ทั้ง
ค่ะ
ทั้ง ทั้งเด็กผู้ใหญ่และผู้สูงอายุอะค่ะ ควรจะรับประทานอาหารที่มันช่วยลดความร้อน ถ้าเราอยู่ในที่ร้อนๆจัดมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ควรรับประทานอาหารที่มันมีฤทธิ์เย็นช่วยในการลดความร้อนของร่างกายเนาะ เช่นพวกผักกินเป็นอาหารเป็นยานะคะ ดีที่สุดนะ กินอาหารให้เป็นยานะคะ หรือว่าดื่มน้ำผลไม้หรือน้ำสมุนไพรนะคะ ที่มันช่วยลดความร้อนได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะช่วยบรรเทาความร้อนได้ไปในระดับหนึ่งนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย คนที่มีโรคประจำตัวก็ต้องระวังนะ เมื่อกี้ที่บอกว่าทานอาหารเป็นยาก็ต้องระวังด้วยในคนที่มีโรคประจำตัว
ค่ะ
เช่นโรคความดันโลหิตสูงอย่างเงี้ยค่ะ โรคเบาหวานเนาะอย่างเงี้ยค่ะพวกนี้โรคไตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะต้องระวังในเรื่องของการรับประทานอาหารที่มันที่มันทานให้เป็นอาหารจริงๆค่ะไม่ใช่แบบจะกินแต่มะระขี้นกก็จะมะระขี้นกตลอดทุกทุกตลอดทุกมื้อเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้ก็ก็คือกินเหมือนคนทั่วๆไปอะค่ะกินเหมือนเอ่อให้มันให้มันเป็นยานิดนึงอะค่ะไม่ได้แบบว่ากินทุกมื้อแล้วก็กินประจำอะไรอย่างเงี้ยต้องกินภายปกติกินอาหารก็ต้องกินให้ครบห้าหมู่อยู่แล้วให้ครบทุกรสชาติอยู่แล้วถึงจะได้สารอาหารครบใช่ไหมคะแต่ว่าช่วงนี้มันร้อนเราแค่เน้นไปในเรื่องของผักที่มันมีรสขมเย็นจืดเพื่อที่จะให้ร่างกายเราเย็นขึ้นแค่นั้นเองค่ะไม่ได้แบบว่าต้องกินแต่รสขมเย็นจืดตลอดนะทั้งเช้ากลางวันเย็นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ไม่ได้แนะนำแบบนั้นนะคะแต่ว่าให้มันมีรสขมเย็นจืดเนี่ยปะปนกันไปในทุกมื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะเป็นการลดความร้อนในร่างกายค่ะ
อืม อืมไม่ต้องกินซ้ำบ่อยค่ะ ค่ะ ซึ่ง
แล้วก็
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ผู้ป่วยเบาหวานต้องระวังในเรื่องของผลไม้ที่มีรสหวานนะคะอย่างที่บอกค่ะ
อืม
ต้องระวังเป็นพิเศษนิดนึงเดี๋ยวน้ำตาลในเลือดขึ้นนะคะเดี๋ยวน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา นะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะ วันนี้นอกจากการจะมาคุยกันในเรื่องของข้อมูลนะ ในการดูแลตนเองในช่วงหน้าร้อน รวมไปถึงการใช้สมุนไพร การรับประทานอาหารแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ต้อง ต้องเรียนถามอาจารย์นะคะว่าในส่วนของสาขาวิชาการแพทย์บูรณาการเองเนี่ย ตอนนี้ยังมีการเปิดรับสมัครน้องๆนักศึกษาเข้ามาในปีการศึกษาใหม่อยู่ไหมคะอาจารย์คะ
อ๋อก็ตอนนี้เรากำลังเปิดรอบสุดท้ายค่ะก็คือรอบ ที แคส สามค่ะซึ่งนักศึกษาเนี่ยสามารถนักเรียนเนี่ยสามารถเอ่อเข้าไปในเว็บไซต์ของทปอ.แล้วก็สมัครเลือกคำว่าหลักสูตรการแพทย์แผนไทยประยุกต์ได้เลยค่ะถ้าเป็นสาขาการแพทย์แผนไทยประยุกต์นะคะแล้วก็เลือกมของมทรธัญบุรีได้เลยค่ะแล้วก็สมัครได้เลยในระบบของทปอ.ได้เลยค่ะส่วนของคณะคณะการแพทย์เราไม่ได้เปิดแค่หลักสูตรการแพทย์แผนไทยประยุกต์หลักสูตรเดียวนะคะ
ค่ะ
ถ้าน้องๆสนใจสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยน้องๆสามารถเอ่อมีมีสองหลักสูตรนะคะที่เกี่ยวข้องกับการดูแลสุขภาพเหมือนกันเป็นวิทยาศาสตร์สุขภาพเหมือนกันค่ะหลักสูตรอีกหลักสูตรหนึ่งก็คือเป็นหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาสุขภาพและความงามอันนี้ก็จะเน้นเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะแล้วก็ความงามนะคะตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าเลยนะคะใครสนใจเรื่องความงามบิวตี้อะไรต่างๆนะคะแล้วก็สุขภาพองค์รวมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถสมัครหลักสูตรสุขภาพและความงามเข้าไปในเว็บไซต์ของทปอแล้วทปอนะคะแล้วก็พิมพ์ชื่อหลักสูตรสุขภาพและความงามได้เลยก็จะขึ้นให้เลือกก็เลือกของมทรธัญบุรีได้เลยค่ะแล้วก็อีกหลักสูตรหนึ่งที่เราเปิดระดับปริญญาตรีนะคะก็คือหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชานวัตกรรมผลิตภัณฑ์สุขภาพอ่าอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ซึ่งเราเน้นไปในสองด้านก็คือเรื่องของผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ค่ะ ค่ะ
กับผลิตภัณฑ์เอ่อเครื่องสำอางนะคะถ้าน้องๆคนไหนอยากมีแบรนด์เป็นของตัวเองอยากพัฒนาผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางได้อยากพัฒนาเอ่ออาหารเสริมได้อยากเป็นให้คำแนะนำเรื่องของการดูแลสุขภาพเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สมัครหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขานวัตกรรมผลิตภัณฑ์สุขภาพได้ค่ะทั้งสามหลักสูตรป.ตรีของเราจะเกี่ยวข้องกับสุขภาพทั้งหมดเลยแต่ว่าใน field ของแผนไทยประยุกต์เนี่ยก็จะเน้นไปในเรื่องของศาสตร์การแพทย์แผนไทยดั้งเดิมอย่างเงี้ยค่ะประยุกต์กับวิทยาศาสตร์สมัยใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมาช่วยในเรื่องของการดูแลสุขภาพแล้วก็เน้นไปในเรื่องของการรักษา นะคะ ทางศาสตร์การแพทย์แผนไทยอะค่ะ ค่ะก็น้องๆสามารถ
ค่ะ
เอ่อ ค้นหาความต้องการของตัวเองนะคะ ว่าจะสนใจไปในหลักสูตรไหนนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่ายังมีความข้อสงสัยเกี่ยวกับหลักสูตรว่าสามหลักสูตรนี้มันแยกกันยังไงอะไรเงี้ย ก็สามารถติดต่อสอบถามมาที่คณะได้นะคะ
ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ทราบว่าในทุกๆปีนะคะ ทางคณะเองหรือว่าในสาขาการแพทย์บูรณาการก็จะมีกิจกรรมหรือว่ามีโครงการในการอบรมต่างๆด้วยในช่วงใกล้นี้ค่ะ มีโครงการการอบรมอะไรบ้างไหมคะ
ใช่ค่ะ เราจะมีคอร์สอบรมระยะสั้นนะคะ สำหรับผู้ประกอบการหรือสำหรับคนที่สนใจนะคะ ก็จะมีคอร์สอบรมนะคะ อย่างเช่นเรื่องของการนวดหน้ากระชากวัยนะคะ การนวดศีรษะแบบอินเดียเฮดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเป็นคอร์สระยะสั้น
อืม ค่ะ
มี มีหลายๆคอร์สเลยค่ะ มีเป็นสิบคอร์สเลยนะคะ ที่ ที่เปิด แต่ว่าช่วงระยะเวลาการเปิดเนี่ยอาจจะ เอ่อ แตกต่างกันออกไปตามความพร้อมหรือว่าตามผู้สมัครนะคะ ว่ามีผู้สมัครสมัครครบไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งสามารถเอ่อเข้าไปในเว็บไซต์ของคณะการแพทย์ได้เลยค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอ็ม ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะ ก็จะมีตารางนะคะ รายละเอียดของอบรมระยะสั้นเนี่ยแสดงให้เห็นอยู่อะค่ะ ก็สามารถดูช่วงเวลาที่เปิดรับสมัครได้เลย แล้วก็สมัครมามาได้เลยค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะใครสนใจนะคะ ทั้งเรื่องของการสอบถามเกี่ยวกับการใช้สมุนไพรนะคะ แล้วก็ทั้งเรื่องของการเรียนนะคะ ในหลักสูตรของคณะการแพทย์บูรณาการ รวมไปถึงนะการอบรมต่างๆที่ทางคณะการแพทย์บูรณาการจะมีการจัดขึ้นด้วยนะคะ ก็สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ของคณะการแพทย์บูรณาการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี รวมไปถึง เฟซบุ๊ก ด้วยนะคะ คณะการแพทย์บูรณาการมทรธัญบุรีนะคะอาจารย์คะ
ค่ะ ใช่ค่ะ Facebook ก็พิมพ์ไปคำว่าคณะการแพทย์บูรณาการนะคะ ก็จะขึ้นเนาะ เอ่อ คณะการแพทย์บูรณาการของมทรธัญบุรีค่ะ ก็กดติดตามได้เลยค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ แล้วเราก็จะมี เอ่อ ข้อมูลข่าวสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อัปเดตผ่านทาง Facebook ด้วยค่ะ แล้วก็ถ้า ถ้า เอ่อ เข้า Facebook ไม่ได้ หรือว่าต้องการติดต่อโดยตรงกับทีมอาจารย์ หรือว่ากับผู้บริหารอะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถโทรมาได้ค่ะ
ค่ะ
ที่เบอร์ของคณะนะคะ ศูนย์สอง เอ่อ ห้าเก้าสอง หนึ่งเก้าแปดเก้า ค่ะ เป็นเบอร์โทรศัพท์ของคณะค่ะ ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ หรือว่าอยากพูดคุยกับอาจารย์แสงนภาอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็โทรมาแล้วก็แจ้งได้ว่าขอเรียนสายกับอาจารย์แสงนภาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีข้อปัญหาหรือข้อสงสัยเกี่ยวข้องกับวันนี้ที่ที่สัมภาษณ์ไปอะค่ะ
อ๋อ ได้เลยนะคะ วันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์แผนไทยประยุกต์แสงนภาทองสาค่ะ หัวหน้าสาขาวิชาการแพทย์บูรณาการ คณะการแพทย์บูรณาการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะ ให้เกียรติพูดคุยกับเรา แนะนำเรื่องราวของการรับมือกับอากาศร้อนนะ เรื่องของการใช้สมุนไพร การอาหารการกินนะ แล้วก็รวมไปถึงการต้องเรียกว่ารับประทานผักและผลไม้นะคะ ในช่วงของการบรรเทาความร้อนนั่นเองนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะอาจารย์คะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ การดูแลร่างกายของเราเนี่ยนะคะคุณผู้ฟังคะต้องบอกว่าอย่างที่อาจารย์บอกก็คือบางอย่างมันก็ทานได้แต่ว่าเราก็ต้องดูว่าเรามีข้อจำกัดเรามี limit ตรงไหนหรือไม่นะคะตามโรคที่เป็นหรือบางคนเนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองเป็นโรคอะไรเพราะฉะนั้นความสำคัญหนึ่งนะคะก็คือในทุกๆปีเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเราควรจะต้องมีการตรวจร่างกายนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะต้องย้ำว่าประกันสังคมเขามีตรวจร่างกายให้ด้วยนะใครสามารถใช้สิทธิในการประกันสังคมนะคะเป็นการตรวจร่างกายได้ด้วยเพื่อจะได้ทราบว่าตัวเราเองมี limit หรือว่ามีส่วนไหนที่เราต้องระมัดระวังหรือเปล่านะคะเพื่อจะได้ดูแลร่างกายของเราได้อย่างสมบูรณ์นั่นเองนะคะนี่คือเรื่องราวของเราในวันนี้ค่ะกับรายการ RMUT Talk นะคะพบกันใหม่ในครั้งหน้าต้องรอติดตามกันจะมี topic อะไรมาคุยส่วนในวันนี้สวัสดีค่ะ